ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมผมถึงยังเล่นเกม Free Fire เพราะว่าเกม Free Fire มันก็เป็นเกม Free Fire ที่ทำให้ผมสนุกและก็ชื่นชอบมาตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ ผมจะพาทุกคนมาเล่นปืน M60 อัพ 3 นะครับผม ช่วงนี้เขาบอกว่า M60 อัพ 3 มันน่าจะแรงแล้วก็เจาะไอ้วอลเร็วใช่ไหม เราก็มาเล่นเลยกันนะครับ อันนี้ผมก็จะลงเป็นเมืองอะไรก็ไม่รู้อะกลางแมป ช่างแม่งเถอะ ผมก็จะลงแถวๆโกดังตรงนี้ครับท่านผู้ชม ของฟาร์มง่ายดีไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะครับผม อันนี้ก็เป็นโหมดโซโล่นะครับผม เล่นโซโล่ วันนี้เพื่อนยังไม่มา ถ้ามาก็น่าจะเห็นแล้วครับ ลงมาเราก็ได้เหรียญ เจอตัวอีกละแต่เรายังไม่มีปืนครับได้คา ว่าจะไปสอยนะท่านผู้ชม แต่ปืนเรายังไม่ดีเลย เดี๋ยวหาฟาร์มปืนก่อนครับ ช่วงนี้ ผมก็จะมาลงคลิป Free Fire นะท่านผู้ชม ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าคลิปเล่าเรื่องก็ไม่รู้จะได้ลงอีกไหมนะท่านผู้ชม ความรักก็เหมือนกีตาร์เพราะว่ามีค่าแค่เวลาอกหัก เป็นไงครับท่านผู้ชมคำคมผมเฟี้ยวเปล่าอันนี้ผมแต่งขึ้นมาเอง ตอนนี้เราก็จะ ว่าจะไปบวกคนหรือไม่บวกก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม คือตอนนี้ปืนเรายังไม่พร้อมนะครับ โหแบตเหลือ 3% น่ะ เอาไงอ่ะท่านผู้ชม คนก็เหลือ48คนแบตเหลือ 3% ตานี้จะได้ที่1ไหมน้อ แบตก็เหลือ 3% อาจจะกระตุกหน่อยครับท่านผู้ชมต้องขออภัย แบตเหลือน้อย ผมอัดมาหลายเกมแล้วยังไม่ได้เลยตายตลอด เราก็ได้ปืนยิงยุงนะครับปืนยิงยุงในตำนาน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าปืนยิงยุง เสียงมันอาจจะเหมือนปืนยิงยุงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผม ทุกคนคิดถึง Free Fire สมัยเก่าๆไหมครับ ผมก็คิดถึงนะ Free Fire สมัยเก่าๆ แลกโดนไปครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ซื้อตาล่าสังหารมาละเฮ้ยทุกคนตอนนี้เราเจอ M60 ละ มีที่อัพอยู่อัพ3ไปเลย ได้อัพ3แล้วท่านผู้ชมตอนนี้กูเจอละ1ตัว เจอละ อยู่หลังหินนะครับเจอก็แน่ไอ้2แป๊บนึงรอกูก่อนรอจังหวะดีๆนะครับ รอจังหวะดีๆถ้ามึง ถ้ามึงเข้าไปแบบโง่ๆมันก็จะตายแบบโง่ๆนะครับท่านผู้ชม นี่แหละสเต็ปพี่ต้องนั่งรอนะครับ คิดถึงสมัยนั่งเล็งลุกยิงอ่ะ ลุกนั่งอ่ะ ที่แบบลุกนั่งแล้วโดนหัวโคตรโกงอ่ะ แต่เกมมันก็แก้ละ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นกระโดดยิง กระโดดยิงมันก็ทำได้แต่ปืน XM8 ปืนอื่นก็ทำได้ โอ้โห แจ้งเตือนแบต มาชาร์จเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไม่ไหวละ โห เน็ตก็ดีแต่ไอ้ wall bug ไม่รู้เป็นอะไรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหาจังหวะก่อน มันมีชั้นเชิงนะท่านผู้ชม โยนระเบิดมาดิ พี่ไม่กลัวหรอกน้อง ระเบิดกากๆอ่ะ ดันไปเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ปาดขวายิงเพื่อหวังผลกระโดด ปังปังปัง ปังหัวแตก เรียบร้อย อะไรอ่ะ โอ้ อุตส่าห์รอจังหวะตั้งนานครับ ได้ผมดันมาใช่เปล่า จริงๆเมื่อกี้เขาได้เปรียบนะครับผม ถ้าเขาแบบไม่โดนผมเปิดอ่ะ เป็นไงฝีมือก็ยังเหมือนเดิม ถึงจะไม่ค่อยได้เล่นก็เถอะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับผมก็อัดแต่คลิปอย่างเดียว ทำเป็นคลิปอัด Free Fire บ้างนะครับผม ตอนนี้ก็ พันเกาะพันอะไรก่อน เกาะจะแหกแล้ว ถ้าทุกคนเศร้า ทุกคนลองเอามือไว้จับไว้ตรงผมข้างๆ แล้วทุกคนจะรู้ว่า ทุกๆการที่เราเศร้าจะมีผมอยู่ข้างๆ เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ทำการคิดค้นแผน อันแสนฉลาดของผมก็คือ เราจะขึ้นไปดักยิงบนตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าอะไรอะ location ที่ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี ตอนนี้เจอคนละ ซูมไปก่อน ซูมไปก่อน เรายังไม่รีบครับ ยังไม่รีบ ตอนนี้ยังไม่รีบ นั่นคนหรือว่าไอ้วอวะนั่น คนหรือไอ้วอวะ
Nope.
คนหรือไอ้วอวะนั่น อ้าวเชี่ยยิงมั่ว โอ้โห นึกว่าแต่คนเมื่อกี้ คนตื่นเลย หลังเข้า อ้าว หัวแตกครับ เหลืออีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งกำลังจะวิ่งมานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหลบ หลังไอ้เนี่ย มันมีเหลี่ยมอยู่ มีเหลี่ยม มันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็น ยิงไป เราสแนปยิงได้นะครับผมมุมนี้ เชี่ยเอ้ย กูตกอีก อ้าว ตกแล้วเลือดไม่ลด เดี๋ยวผมจะอ้อมนะครับ เราต้องมีเหลี่ยม มีชั้นเชิงนะครับผม ปล่อยโดนไป ปล่อยโดนไปก่อน เดี๋ยวมันรู้ เฮ้ย ผมจะได้รู้ดิ เดี๋ยวมันรู้อะไรอ่ะ เหมือนผมเห็นเคียวนะ อยู่ด้านบน อยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลัง แป๊บนึงเดี๋ยวผมอ้อม แล้วกูจะพูดเบาๆทำไม มันก็ไม่ได้ยินหรอก เดี๋ยวจะอ้อมนะผม เดี๋ยวจะอ้อม มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาแอบอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงเท้าละ มันมาละ มันมาละ
Surprise, motherfucker.
ด้านหลังผมอยู่ด้านหลังผม กระโดดสวน กดโคโน่ แตก นึกว่าแต่จะตึงนะท่านผู้ชม โอ้โห ตายไปละ อัดตัวแตกอะครับ ธรรมดาทุกคนไม่ต้องเกรงใจนะครับว่าจะเล่นอัดตัวหรืออัดหัว คือเรามีอะไรเราก็อัดไปนะครับท่านผู้ชม คือเราจะเล่นอัดหัวหรืออัดตัวก็ได้ มันเป็นสิทธิของเรา คือแล้วกูจะมาพูดทำไม คนอื่นเขาจะอัดหัวก็เรื่องของเขา แล้วกูจะพูดทำไม ศาสตร์แบตเหลือ 1% แล้วท่านผู้ชม กูจะตุยไหมเนี่ย แบตเหลือ 1% แล้วโห เดี๋ยวไปหาที่เสียบสายชาร์จก่อนนะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง เจอที่หมอบละ หมอบก่อนแป๊บหนึ่ง เสียบสายชาร์จแป๊บท่านผู้ชม เสียบสายชาร์จก่อน อันนี้ผมมาเติมแบตก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวตัดไปตอนแบตได้ประมาณ 2% 3% ชาร์จละ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เจอตัวนะ โอ้โห แม่งแจ้งเตือนแบตเหลือ 1% ช่างแม่งเถอะ ถอดสายชาร์จละตอนเนี้ยกำลังขึ้นเขามา โดนหัว 1 นัด โห โคตรรัว มันตั้งไอวอลมั่ว แต่ผมแม่งอยู่ที่สูงเกินไป มันยิงไม่ได้น่ะ มันยิงไม่ได้ น่ะ มันติดมุมอีกแล้ว โห มา เดี๋ยวผมจะอ้อมไปชาร์จนะ เจอกันแน่ 2 พี่ตามติดชีวิตน้องไปนะครับ ตอนนี้มันยิงขึ้นมา 200 เมตร ป้าง โอ้โห ยังไม่ตายอีก มึงอึดจังวะ ถ้ากูจะตกอีกแล้ว โอ้โห ตกอีกแล้วว่ะ โห ตรงนี้ก็มีอีก มา เดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวเจอกู แม่งสองทางลุมกู โห ตอนนี้ก็เหลือ 14 คน เดี๋ยวผมจะเอาที่1ให้ได้นะท่านผู้ชม เราต้องเอาที่1ให้ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงตีนนะครับผม ยังไม่ได้ยินเสียงตีน
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อยหัวแตก อ้าวมันมายืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนวะ ไอเราก็งง ฟาร์มของชิวๆ อันนี้ก็เป็นวง3วง4แล้วมั้งเนี่ย แรงด้วยวงเนี้ย หลังจากวงต่อไปเนี้ยก็แรงละ แบตเหลือ 1% โอ้โห กูโดนสะกิด บนเขาบนเขา ไม่สนละ ตอนนี้เข้าวงก่อน เข้ามาในวงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแอบในบ้านนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เหลือ 11 คน ติดท็อป 10 แล้วเว้ย รอที่1พิชิตที่1ให้ได้ เดี๋ยวหาที่เสียบชาร์จแบตก่อน เติมพลังแบตก่อนนะครับ การชาร์จแบตกำลังเต็มระบบ นะตอนนี้ ถ้ากระตุกก็ต้องขออภัยจริงๆนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็นั่งเติมพลังแบตก่อนนะท่านผู้ชม เหมือนจะมีตัวอยู่ด้านบนนะ โหแบตเหลือ 1% ตอนนี้ไม่สนใจแล้วละถอดก่อน เดี๋ยวตุยก่อนตุยก่อนตุยหลังตุยหลัง อะไรคือตุยหลังวะตุยไม่ใช่เหรอ ด้านหน้าก็มีตัวอีก ยิงไม่ได้ติดเนิน เดี๋ยวผมจะไปชาร์จตัวนั้นนะเดี๋ยวจะไปชาร์จ มึงเจอกูแน่ เหลือ8คนแล้วเว้ย กูต้องเอาที่1ให้ได้ ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงเท้าหาอะไรเลย ความเร็วแบบ1 ล้านปีแสงเหรอ หายโคตรเร็ว ทะเลทรายผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ตอนนี้ เจอละ เรียบร้อยแตกอีกหนึ่ง เฮ้ย skill ฮายาโตะที่ผมเอามามันก็มีประโยชน์นะครับผม มีประโยชน์มากเลยฮายาโตะเนี่ย แล้วกูจะชาร์จแบตถอดชาร์จถอดชาร์จอยู่นั่นแหละครับท่านผู้ชมไม่รู้เป็นเพราะอะไร เหนื่อยใจจริงๆถอดชาร์จถอดชาร์จแบตเหลือ 1% 1% อีกแล้วจ้า ที่หนึ่งอันแสนลำบากเราจะทำได้ไหมวะเนี่ย ตรงล่างสองผมเจอละล่างสองเฮ้ยอีกตัว ทำกูแสบมาก โอ้โหเกือบตายเกือบขิด โหดูเลือดดิ เลือดเหลือ19พันยาแบบ มันวิ่งมาชาร์จละมันวิ่งมาชาร์จละ เดี๋ยวผมย่อก่อน เป้งโป้งโป้งไอวอโคตรดีเลยเน็ตก็ดีนะดีเลย ใจเย็นๆครับเล่นแบบใจเย็นครับท่านผู้ชม เกิดเป็นคนไทยต้องใจเย็นมาดีมาดีแตกหนึ่ง เฮ้ยได้ยินเสียงเท้าอีกละ พันยาก่อน หลบหลังไอวอแป๊บ กระโดดปาดซ้าย
Surprise, motherfucker.
โป้งโป้งแตกสองนัดแตกนี่ไงฮายาโตะที่ผมบอกว่ามาทำงานได้จริงก็แบบนี้แหละสถานการณ์แบบเนี้ย คือตอนนี้กูต้องพันยาก่อน ผมเจอละล่างสองขวาเอาตรงแม่น้ำ ผมว่า location ผมน่าจะได้เปรียบหรือเปล่าไม่รู้ ice wall ผมมี9เฮ้ยขวาแม่งก็ยิง จะเอาไงกับกูอะ เราดูว่าจะทำได้หรือเปล่า เติมยาอย่างเดียวครับตอนนี้ วงก็บีบละวงสุดท้ายด้วย ดันให้บอลไปก่อน ผมว่าผมน่าจะลุมเจาะไอตัวด้านล่างแม่น้ำอะ จำไว้นะครับถ้าเหลือ3ตัวก็ แบบนี้นะ แต่กูแม่งซ้ำไม่ได้เว้ย กูซ้ำไม่ได้ ซ้ำได้แหละแต่กระสุนกูขี้เกียจเจาะไอ้วอลนะครับท่านผู้ชม ขวาตายละขวาตายละ ก็น่าจะเหลือมัน ตัวลงแม่น้ำอ่ะ ตอนนี้เจาะไอ้วอลเจาะไอ้วอลอย่างเดียวเลย กระสุนก็มีจำกัดตอนเนี้ยกระสุน AR ลงไปเลยครับท่านผู้ชม จะเอาไงกับกูวะ วงสุดท้ายแล้วไอ้2เหลือ1-1อ่ะ มีแค่มึงกับกูอ่ะ ที่จะได้ต่อไป เฮ้ยท่านผู้ชมผมคิดได้นะว่าด้านหลังผมสามารถขึ้นได้ ด้านหลังเนี่ย มันสามารถขึ้นได้นะผม เดี๋ยวผมอ้อมก่อนเดี๋ยวผมอ้อมก่อน กูขึ้นได้แล้ว กูได้เปรียบมึงอยู่ในน้ำนะ เล่นแบบใจเย็นๆเกิดเป็นคนไทยต้องใจเย็นๆมึงเสียเปรียบนะมึงเสียเปรียบนะ กูมีระเบิดโยนไปซ้ายขวา เอาดิ โป้งโป้งเฮ้ยยังอีกยังอีก มันช่างยากซะเหลือเกินมา โป้งแตกดิที่หนึ่งอะครับท่านผู้ชม เป็นไง ที่หนึ่งแบบแรง โซโล่แบตเหลือ 3% เอาชีวิตรอดนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจุ๊บมั่ว